ส่วนกูรูท่านอื่นๆกันบ้างครับอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์ครับท่านนี้เองก็ให้สัมภาษณ์สื่อหลายต่อหลายครั้งนะครับแล้วก็จะยกเหตุผล ให้ความเห็นเกี่ยวข้องกับคดีของคุณพิธาเนี่ยลักษณะใกล้เคียงกันคือถ้าเกิดตัดสิทธิ์คุณพิธาเนี่ยคุณจตุพรมองว่าจะทำให้คะแนนนิยมทางก้าวไกลคุณพิธาเนี่ยยิ่งพุ่งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าไปกว่านั้นเนี่ยยุบพรรคก้าวไกลการเลือกตั้งครั้งหน้าโอ้ก้าวไกลเขาจะยิ่งแลนสไลด์ครับฉะนั้นการเมืองช่วงฝุ่นตลบแบบนี้ใกล้ปรับครม.แบบนี้ความอ่อนไหวเปราะบางค่อนข้างสูงเชื่อว่าผู้มีอำนาจตัวจริงจะไม่เพิ่มเงื่อนไขอะไรต่างๆเหล่านี้เข้าไปผนวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นให้ปวดหัวหนักกว่าเดิมว่าง่ายๆ
น่าสนใจนะ
ใช่แล้วก็มองว่ายังไงก็รอดนะกรณีของคุณพิธา
เขามีคำพูดต่อพรรคก้าวไกลว่ายิ่งตียิ่งโต อาจจะมองเหมือนคุณจตุพรก็ได้พลโทภราดรพัฒนาถาบุตรครับคนนี้เคยอยู่ฝ่ายความมั่นคงแต่ปัจจุบันไม่ได้ทำงานให้ฝ่ายความมั่นคงแล้วเลือกอยู่ซีกเพื่อไทยแต่ล่าสุดดูเหมือนเอียงๆนะฮะไปทางพรรคเป็นธรรมเพราะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้พรรคนั้นด้วยเสแมวภราดรมองแบบไม่ทิ้งลายฝ่ายความมั่นคงมองว่าเรื่องคดีไม่ได้ตัดสินกันด้วยข้อกฎหมายอย่างเดียวแต่มีประเด็นการเมืองและความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวด้วยสภาวะแวดล้อมปัจจุบันจังหวะและกระแสยังไม่เอื้อ จำยอมต้องปล่อยผ่านฮะแล้วไปคอยดูจังหวะและเหตุปัจจัยในอนาคตอีกครั้งว่าจะทำยังไงกับก้าวไกลเหตุนี้จึงรับสัญลักษณ์สีเขียวอ่อนไปก่อน <laughs> นะฮะยังไม่แบบเป็นสีเขียวเข้มนะ คือรอดแบบมีเงื่อนไข ไม่ใช่รอดใสๆแบบไม่ผิดฮะ
อีกท่านหนึ่งครับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยนะครับท่านนี้บอกว่า 50-50 ก็คือรอดหรือไม่รอดพอๆกันนะครับผลวินิจฉัยออกหน้าไหนก็ได้เพราะว่าข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายตีความได้หลากหลายยกตัวอย่างเช่นการอ้างถือหุ้นมรดกก็มองได้หรือไม่ว่าถือเพื่อตนเอง ส่วนที่บอกว่า ITV ไม่ใช่สื่อแล้วแต่ถ้าเกิดศาลท่านอาจจะมองไม่เหมือนกันล่ะใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะยังอยู่ในกระบวนการของการรอกลับมาประกอบกิจการสื่อเพราะว่ามีคดีฟ้องร้องในการเรียกคืนสัมปทานกันอยู่มันก็มองได้เหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นในแง่ของจำนวนหุ้นที่ถือครองกฎหมายไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าจะต้องครอบงำกิจการได้หรือไม่แต่ศาลก็อาจจะตีความในแง่เจตนารมณ์ได้เหมือนกันว่าหากถือจำนวนน้อยจนไม่สามารถชี้นำกิจการได้ก็อาจจะไม่ผิดฉะนั้นมุมมองมีความหลากหลายครับผลวินิจฉัยก็เลยออกได้แบบ 50-50 ออกได้ทุกหน้า
อีกคนหนึ่งครับที่มอง 50-50 เหมือนกันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เชษฐาทรัพย์เย็นครับผู้อำนวยการเนชั่นโพลนะครับก็มองเหมือนอาจารย์ยุทธพรนะฮะโดยกระแสตอนนี้โอกาสรอดน่าจะสูงกว่าแต่ก็น่าคิดว่าศาลอาจจะมองได้เหมือนกันว่ากฎหมายเรื่องการห้ามถือครองหุ้นในกิจการสื่อมันเป็นเรื่องคุณสมบัติเลยซึ่งตัวผู้รับสมัครก็ต้องตรวจสอบเองระมัดระวังเองไหมเคร่งครัดก่อนหน้านี้หรือไม่แต่อีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้ส่งผลผูกพันนะครับอย่างเช่นการตัดสิทธิทางการเมืองคือเป็นคุณสมบัติณห้วงเวลาที่ยื่นสมัครสส การวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติจึงน่าจะย้ำเตือนบุคคลอื่นๆให้เคร่งครัดนะต่อจากนี้คุณจะเข้าแวดวงการเมืองคุณเคลียร์เรื่องหุ้นสื่อให้หมดนะฮะไม่ได้เอาเป็นเอาตายไม่ได้ส่งผลอย่างอื่นสมัยหน้าก็ยื่นสมัครใหม่เหมือนอย่างที่เราพูดกันไว้ว่าบางทีครั้งนี้เนี่ยถ้าใครถอยในระดับเขตเนี่ย
ครับ
คุณพิธาไปลงเลือกตั้งซ่อมก็ยังได้เลย
ก็เข้าไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ยนะครับขณะเดียวกันครับวงการสื่อกันบ้างเขาวิเคราะห์เรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องหลายสำนักเลยนะครับอย่าง3บก.สื่ออาวุโสของเนชั่นทีวีของเราก็ได้ข้อมูลวงในมาก็น่าจะรอดนะครับแล้วเป็นการรอดแบบมติเอกฉันท์ด้วยนะจะออกเป็น9-0 7-2 หรือ6-3เนี่ย น่าจะเป็นทางนี้
ครับ
แล้วถ้าเกิดไม่เอกฉันท์เนี่ยก็คะแนนขาดนะครับมันจะไม่สูสีออกแนวแบบฉิวเฉียดแบบ 5-4 อะไรแบบนี้ครับ
แล้วตัวคุณพิธาเองล่ะ
ก็มีการเผยแพร่คลิปอย่างที่เราได้เล่ากันไปใช่ไหมครับเหมือนกับไม่ได้กังวลใจในเรื่องนี้กับ 6 เหตุผลที่ยกออกมาว่าทั้งคำชี้แจงของกสทช.ในแนวที่ว่าปัจจุบันเนี่ย ITV ไม่ใช่สื่อแล้วมีคำสั่งศาลปกครองสูงสุดเมื่อปี 56 ชี้ว่า ITV ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแล้วคำชี้แจงของ ITV เองหรือแม้แต่คดีของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ที่ศาลฎีกาคืนสิทธิ์การเป็นผู้สมัครเพราะว่าถือหุ้นน้อยมากครับ
ครับฝ่ายความมั่นคงผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวเป็นอดีตผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานความมั่นคงบอกกับเนชั่นทีวีนะครับฟันธงว่าไม่รอดนะฮะฝ่ายความมั่นคงนะฮะด้วยเหตุผลที่เราเล่าไปว่ามีคดีที่ศาลฎีกาคุณสมบัติตอนลงสมัครรับเลือกตั้งหากกกต.วินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติต้องส่งให้ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งชี้ขาดและศาลรัฐธรรมนูญเองก็เคยวินิจฉัยไว้แล้วว่าแค่ถือหุ้นในกิจการนะฮะที่ไม่ได้ประกอบสื่อแล้วหรือไม่เคยทำสื่อก็มีความผิดนะ หากตัดสินให้คุณพิธารอดมันอาจจะตอบคำถามคดีอื่นได้ยากด้วยเหมือนกัน แล้วก็เป็นเรื่องคุณสมบัติที่คุณต้องระมัดระวังเอาเอง ITV พร้อมเป็นสื่อทันทีหากชนะคดีกับสำนักปลัดสำนักนายกและยังประกอบกิจการอื่นได้อีกรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติเลยว่าจะต้องถือจำนวนเท่าไหร่1หุ้นก็อาจจะผิดได้นี่คือฝ่ายความมั่นคงที่มองเอาไว้เพราะฉะนั้นรวบรวมเหตุผลมาให้แต่เอาไปดูกันชัดๆอีกทีว่า
ใช่ครับ
มันมีกี่คนกันแน่
ใช่ครับสรุปมาเป็นแบบกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยนะครับว่าใครให้ความเห็นว่ารอดใครให้ความเห็นว่าไม่รอดบ้างนะครับเนี่ยครับนี่คุณจตุพร อาจารย์ธนพรเนี่ยนะครับหรือแม้แต่บางท่านอย่างพลโทภราดรเองก็มีเงื่อนไขใช่ไหมฮะ รองศาสตราจารย์ยุทธพรที่ 50-50 ที่เราเล่ากันไปเนี่ยครับ3 บก.บอกว่ารอดตัวคุณพิธาเองมั่นใจอยู่แล้วรอดนะครับ
คือรอดแบบมีเงื่อนไขเนี่ยประมาณสัก5คน รอดเนี่ยประมาณ5คน
ใช่ครับ
50 50ก็อยู่ประมาณ2คน
ใช่ครับ
มีไม่รอดเนี่ยฝ่ายความมั่นคงแต่อย่าลืมมีคุณสมชายอีก ใช่ไหมคุณสมชายคุณติ่งมลิกา
ใช่
แล้วก็ฝ่ายอนุรักษ์นิยมอื่นๆเนี่ยเขาก็มองว่าไม่รอดนะ เพราะฉะนั้นมันก็สูสีอยู่เหมือนกันนะ
แต่คือก็ต้องจับตากันนะครับอย่างวันนี้ถ้ารอดสมมติยกฟ้องใช่ไหมครับพรุ่งนี้คุณพิธาก็จะเข้าไปทำงานในสภาได้ทันทีใช่ไหม
รวดเร็ว
รวดเร็วทันทีได้ประกาศเอาไว้ก็ 25 มกราคมเข้าไปทำงานต่อได้ทันทีแต่ถ้าไม่รอดเองเนี่ยมันจะมีผลตามมาอีกหลายขยักเหมือนกันนะ
แต่ถ้าไม่รอดในคดี ITV เนี่ย น่าจะโดนในส่วนของตัวคุณพิธาแหละ
ก็คือพ้นจากการเป็นสส
พ้นจากการเป็นสส
เรื่องของกรรมการบริหารพรรคเรื่องของหัวหน้าพรรคเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัยของวันนี้นะ แต่มันจะมีคนร้องไงใช่ไหม
มันจะมีคนร้อง
มีร้องไปแล้วอ่ะไปร้องแล้วด้วยคุณเรืองไกรถ้าจำไม่ผิดร้องไปแล้วด้วยเรื่องของการที่เหมือนกับว่าไปเซ็นการเป็นหัวหน้าพรรคและไปเซ็นรับรองสสอ่ะ แล้วเดี๋ยวกลายเป็นว่าสสของก้าวไกลจะขาดคุณสมบัติเป็นโมฆะกันหมดหรือเปล่า
ยกแผงงั้นเลยเหรอ
แล้วมันจะมีคดีอาญาตามมาอีกหรือเปล่าทั้งจำคุกทั้งปรับอีกอ่ะที่บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะถือหุ้นสื่อแต่ยังไปสมัคร
สมัคร รู้อยู่แล้วแต่ยังทำ ก็จะไปโดนอาญาคือร้องอาญาเนี่ยน่าจะมีคนรอไว้แล้วแต่ถ้าสุดท้ายวันนี้วินิจฉัยออกมาเป็นคุณเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่วิเคราะห์กันด้านหลังที่มันเป็น
ครับ
after effect ออกไปเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละ
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวตามกันนะครับตลอดทั้งวันเนชั่นทีวีของเรา